สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ ก็จะมาปลดล็อกความคิดอีกแล้วนะคะ เอ่อยิ่งกว่าพรสวรรค์คือพรแสวง คนที่ร่ำรวยที่เราเห็นอยู่ในเวลานี้มีเกินกว่าครึ่งที่มักถูกมองว่ามีพรสวรรค์ มีความสามารถพิเศษหรือเก่งกาจชำนาญการเกินกว่าวิสัยคนทั่วไป หลายคนเชื่อว่าพรสวรรค์มีจริง แต่หลายคนก็มักใช้ข้ออ้างเรื่องพรสวรรค์เป็น คำปลอบบอกปลอบใจตนเองเวลาทำไม่ได้อย่างเขา จะได้อธิบายข้างๆคูๆไปได้ว่า เพราะตัวเองไม่มีพรสวรรค์ ถ้าเราลองแปลเปลี่ยนความชื่นชมยินดีกับคนเหล่านั้น ให้เป็นความสนใจใคร่รู้ว่าเขาทำอย่างนั้นได้อย่างไร ใช้เทคนิคอะไรพาตนเองเข้าหาความสำเร็จ และพยายามหาวิธีการที่จะทำให้ได้อย่างนั้นบ้าง ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดี หรืออาจจะมีหลายคนนะคะที่บอกว่า และก็มองว่าพรสวรรค์เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด พระเจ้าเข้าข้างโชคช่วยอำนวยชัยเป็นต้น แล้วก็ตามมาด้วยความคิดแง่ลบต่อตนเองว่า เรามันก็งั้นๆไม่มีติดตัวมาเหมือนเขา ชาตินี้เราคงเอาดีอย่างเขาไม่ได้แน่ๆ ซึ่งเป็นทัศนคติเชิงลบที่ทำให้เจ้าของความคิดเกิดความรู้สึกท้อแท้ ล้มเลิกความพยายามกันได้ง่ายๆทีเดียว คนที่มีฐานะไม่ค่อยดีหลายๆคนไม่ชอบอยู่ใกล้คนรวย คนที่ประสบความสำเร็จ เพราะชอบมองว่าตนเองด้อยค่า ในขณะที่คนรวยจะยิ่งพาตัวเองเข้าหาคนเก่ง คนมีความรู้ คนที่มีทักษะฝีมือวิธีคิด วิธีบริหารงานที่ได้รับการยอมรับ และอยากรู้ว่าเขาทำได้อย่างไร เขาคิดได้อย่างไร เขามีวิธีแบบไหนในการก้าวผ่านอุปสรรค คนรวยจึงพยายามสร้างสายสัมพันธ์กับคนทุกกลุ่ม ทุกชนชั้น ทุกวงการ ยอมกันเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นค่าเรียนวิชาความรู้ ชอบไปเข้าฟังสัมมนาอบรมเพิ่มทักษะต่างๆอย่างไม่เสียดาย เพราะถือว่าสิ่งที่ได้มานำไปต่อยอดงานสร้างรายได้ให้ตนเองได้อีกนักต่อนัก ลักษณะเด่นของคนรวยอีกประการหนึ่งคือ ต้องมีแผนที่ชีวิตตลอดเวลา ว่ากำลังทำอะไร กำลังจะก้าวไปในทิศทางไหน เป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ บางคนใช้แผนที่นี้เป็นตัวบอกเป้าหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ เพื่อให้การเดินทางถึงเป้าหมายเร็วขึ้น ผิดพลาดน้อยลง บางคนอาศัยการแบ่งเป้าหมายชีวิตออกเป็นระยะระยะ ทำปักหมุดไว้ในเป้าหมายย่อยๆ แต่ละช่วงของชีวิต เพื่อให้ตนเองมีที่จับยึดหรือได้พักเหนื่อยเป็นระยะ พวกเขามองว่าชีวิตคือการเดินทาง โดยมีแผนที่ชีวิตที่ต้องให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น ปีหน้าตั้งใจจะทำอะไร อีกสามปีข้างหน้าต้องไปให้ถึงไหน และต้องพยายามทำทุกอย่างสำหรับทยอยบรรลุเป้าหมายตามช่วงเวลาของอายุ เช่น อายุ สามสิบ ตั้งใจว่าจะทำอะไรแค่ไหน อายุ สี่สิบ ต้องให้ได้เท่าไหร่ หรืออายุ ห้าสิบ ต้องสร้างธุรกิจเล็กกลางใหญ่อย่างไร เป็นขั้นเป็นตอนไปจนถึงวัยเกษียณ คนที่ประสบความสำเร็จนั้นมักเป็นคนที่ชอบตั้งความหวังของชีวิตเอาไว้สูงๆ เพราะพวกเขาตระหนักดีว่า สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การตั้งความหวังเอาไว้แล้วไปไม่ถึง เพราะที่แย่กว่านั้นก็คือ การตั้งความหวังเอาไว้ที่ต่ำๆแล้วดันไปถึงต่างหาก คนพวกนี้จึงมักเป็นคนที่ยอมเสี่ยง ยอมทุ่มหมดหน้าตัก ไม่กลัวแพ้ไม่กลัวเจ็บ ถ้าจะล้มบ้างก็ไม่ลังเลที่จะลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อ สองตามองตรงไปยังความสำเร็จเบื้องหน้าที่รออยู่ โดยอาศัยแรงกายแรงใจเป็นเดิมพัน เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ได้มาฟรีๆ ถ้าทำไม่สำเร็จ ก็ไม่มีอะไรเสียหาย พูดถึงเรื่องความหวังสูง หลายคนอาจถามว่าสูงสักเท่าไหร่ ลองแหงนหน้ามองจักรวาลอันกว้างใหญ่กันดูบ้าง ดีไหม ดังเรื่องที่เริ่มต้นว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่ดาวอันไกลโพ้น คนที่อยู่ในวัยกลางคน คงจะคุ้นเคยและจดจำความประทับใจในครั้งแรกที่ประโยคนี้เกิดขึ้นได้ มหากาพย์ Star Wars Star Wars ตำนานแห่งการผจญภัยที่ปรากฏขึ้นบนจอภาพยนตร์ และทำให้ผู้คนนับร้อยล้านคนทั่วโลกตื่นตะลึงไปกับความแปลกใหม่ ทั้งเนื้อหาที่มีความสนุกสนานอย่างไม่รู้จบ และการถ่ายทำด้วยเทคนิคพิเศษยิ่งใหญ่อลังการ จอร์จ วอลตัน ลูคัส จูเนียร์ หรือจอร์จ ลูคัส ผู้ให้กำเนิด Star Wars สร้างตำนานของโลกภาพยนตร์โดยนำเอาสิ่งเตือนใจทุกอย่างที่เป็นภาพฝันของคนอเมริกันใส่ลงไป ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตแบบชาวตะวันตก แก๊งอันธพาลซามูไรแบบญี่ปุ่น คดีวอเตอร์เกต สงครามเวียดนาม การเมือง และสงครามรบพุ่ง การเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้โลก ทุกอย่างถูกถ่ายทอดผ่านหนังมนุษย์อวกาศ ที่มีทั้งสัตว์ประหลาดต่างดาว ศาสดาหน้าตาประหลาด เจ้าหญิง อัศวิน อาวุธล้ำยุค เสื้อผ้าที่ผสมผสานระหว่างชุดคาวบอยกับชุดอวกาศ ดาบ ปืน เลเซอร์ ปรัชญาย้อนยุคและการทำนายอนาคต ทั้งหมดนี้อยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืน และเปิดจินตนาการของผู้ชมให้กว้างไกลเกินกว่าที่ภาพยนตร์เรื่องใดจะเคยทำได้มาก่อน Star Wars ประสบความสำเร็จในฐานะของหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาล แถมมันยังกวาดรางวัลจากสถาบันทั่วโลกมานับไม่ถ้วนแล้ว กลายเป็นแรงบันดาลใจต่อการออกแบบและประดิษฐกรรมต่างๆในโลกตั้งแต่เจ้าหมาน้อยไอโบ ของโซนี่ไปจนถึงจรวด เดอะ ฟาลคอนที่บริษัทเอกชนในอเมริกาส่งขึ้นสู่ห้วงอวกาศ รวมทั้งเครื่องบินสมรรถภาพสูงเอลอสของนาซาที่สร้างขึ้นโดยพึ่งพาพลังแสงอาทิตย์แบบเดียวกับที่ปรากฏใน Star Wars Episode ทู รวมทั้งข่าวล่าสุดเรื่องผลสำรวจการนับศาสนา นับถือศาสนาพบว่าเฉพาะชาวออสซี่ประเทศเดียวก็มีคนระบุว่าตนเองนับถือศาสนาเจไดมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ก่อนหน้าจอร์จ ลูคัสจะได้มาครองทั้งกล่องและเงินเหล่านี้ เขาโดนดูถูกเหยียดหยามโดยปฏิเสธจากค่ายหนังยักษ์ใหญ่มากมาย มีแต่คนพูดกรอกหูเขาว่า หนังพรรค์นี้ใครจะไปดู บทหนังของเขาถูกดองและลืมไว้ในลิ้นชักของนายทุนนานนับปี และที่สำคัญขนาดตัวเขาเองยังต้องพาภรรยาไปแอบอยู่ในร้านกาแฟวันแรกที่หนังเข้าฉาย เพราะทำใจไม่ได้ที่จะเห็นช่องขายตั๋ว ว่างเปล่า จอร์จ ลูคัสเคยกล่าวเช่นนั้นเอาไว้ตอนที่เขาก่อตั้งบริษัทลูคัสฟิล์ม ซึ่งประสบความสำเร็จจากภาพยนตร์เรื่องที่สอง American Graffiti ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากนั้นเขาพยายามเขียนบทหนังสือสงครามอวกาศที่นำมาจากแรงบันดาลใจในวัยเด็กเรื่อง Flash Gordon โดยเริ่มเขียนบทหนังวันละแปดชั่วโมงไม่เคยมีวันหยุดติดต่อกันสามปีเต็ม ไม่นับรวมการแก้ไขบทในตอนกลางคืนและออกแบบการถ่ายทำไว้สี่แบบ จากภาพยนตร์ที่ต้องถือว่ายาวที่สุดเท่าที่เคยมีมาคือ ห้าร้อย กว่าหน้า แต่บรรดาสตูดิโอยักษ์ใหญ่หลายเจ้าเช่น Universal หรือ United Artists กลับปฏิเสธคนในแวดวงผู้กำกับภาพยนตร์ด้วยกัน ก็เห็นเขาเป็นพวกเพี้ยน แต่เขาก็ยังวิ่งเต้นไม่หยุดจนกระทั่งค่าย เวนทีเซนจูรีฟ็อก ใจอ่อนเปิดโอกาสให้ลูคัสจึงเสนอตัวเป็นการันตีว่าเขาจะขอไม่รับค่าจ้างจากการกำกับหนังเรื่องนี้ แต่ขอเป็นส่วนแบ่งจากการบ็อกซ์ออฟฟิศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายสินค้าของหนังเป็นข้อแลกเปลี่ยนแต่ถึงกระนั้นระหว่างสร้างหนังก็ยังมีอุปสรรคตามมาสารพัด ทั้งโดนขอตัดงบประมาณลง ตอนสร้างเสร็จก็โดนบริษัทโรงหนังเจียดให้ฉายแบบเสียไม่ได้แค่ไม่กี่โรง ตอนนั้นไม่มีใครคิดหรอกว่าหนังที่ทุกคนตราหน้าว่าพิลึกหลุดโลกจะขายได้ แต่แล้วหนังก็เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการลบสถิติของ box box office คนดูบอกกันปากต่อปากและแห่มาดูหนังเรื่องนี้กันจนถนนหน้าโรงหนังรถติดยาวเหยียดทุกวัน แถมยังกวาดรางวัลออสการ์มาครองถึงเจ็ดสาขาด้วยกัน มันพลิกผันชีวิตของลูคัสไปโดยสิ้นเชิง เขาขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับขวัญใจคนดูหนังทั่วโลก และกลายเป็นแรงบันดาลใจของนักล่าฝันที่ท่องจำคำกล่าวของปรมาจารย์โยดาตัวละครสำคัญในเรื่อง Star Wars ได้ขึ้นใจ พรและพลังอยู่คู่กับเจ้าแล้วจงเลือก ความคิดอย่างลูกจ้างคือมันทำไม่ได้ โดยพยายามหาเหตุผลมาอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ความคิดอย่างผู้ประกอบการคือมันทำได้ แม้ว่าจะทำไม่ได้ ก็จะคิดต่อว่าจะต้องทำอย่างไร ถึงจะทำให้สำเร็จได้ นั่นก็เป็นยิ่งกว่าพรสวรรค์คือพรแสวงนั่นเองนะคะ คนไหนที่ไม่มีพรสวรรค์เมื่อมีพรแสวงก็จะประสบความสำเร็จได้ในบางคนบางท่าน แต่บางคนถึงแม้มีพรสวรรค์ แต่ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะเกียจคร้าน เพราะคิดว่าตัวเองมีพรสวรรค์แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะมาเอง เพราะว่าเรามีพรสวรรค์ แต่บางคนบอกว่าเราไม่มีพรสวรรค์เราต้องหาพรแสวง เพราะฉะนั้นคนที่สามารถสำเร็จได้ส่วนมากก็มาจากยิ่งกว่าพรสวรรค์คือพรแสวงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันตลอดไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ